การจับปลานะครับ ตามมาตามมา
แม่นั่นไงพี่เล็ก
ไม่ใช่พี่เล็กลูก
เลยพี่เล็กอยู่นั่น
นะเป็นเล็กจัง
นั่นอย่าง
นั่นเล็ก
การจับปลานะ
โอ้ ได้ตัวย้อยนู่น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 
นู่นนู่นนู่นดิ
เนี่ย
ไม่ได้ยังไงบ้างดูตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กเก่งมากเลยดูดิ
เล็กชอบจับ
ได้ได้ได้
เลย
เออนั่นเลย
ลงโคลนนะ โอ้ลงแล้ว
สองสามเลย
ยายวัวไปขายนครน่ะ เอาไปขายที่นคร โอ้เล็กเล็กกลัว นี่เล็ก บอกก็ไม่จบนะนี่ไม่จบเลย
การจับปลา
เฮ้ยโจใส่ ให้ลงลง ลงแล้วดู ดูดูตัว
นาราลงมาจับกระยาเร็ว
เร็ว
นารา นาร้อยนะ
จับได้เลย
ไปไหมน้องนารา
ไป
ไปไหมน้องนาไปกับยายอู้หนู
ปลาใหญ่ๆเร็ว
ปลาใหญ่ๆแล้ว
ไม่เลยนาร้อง
ตัวเล็กอ่ะ
นาร้องแล้วทำได้ลงดี
ยังเยอะปลา
จับแข็งด้วย โอ้ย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 
กาด
ไปเลยลูก
โอ้ตัวใหญ่แล้วตัวเล็ก
เฮ้ยนี่เล็ก ไหนกับพี่ไปไหน ดูน่ะ
พี่เล็กหายไป
กาดบรรยากาศ
มองไม่เห็นน่ะลูก
ดูเวลากระร้อยนู่นสูงมุกลูก
เอามาก่อนตาลูกก็ไปเอามาอีก วางไว้มันก็ไปอีกไงลูก เอามาใส่ก่อนนะ
ตัวเล็ก
ตัวใหญ่ไปไหนพี่
ตัวเล็ก
นั่นแหละ มันกินโคลน หายาก
ฝั่งนี้เนี่ย
ไปหาตัวอะไรไอ้ตัวใหญ่เจอก่อน อยู่ข้างหลังนี่แหละ อยู่กับยายหวานนี่น่ะ
ไหนคนเล็กหายไปไหนคนเล็กนะ
เยอะแยะเลย
นี่ไงตัวเล็กอยู่
เรียกไปไหนอ่ะ
ตัวเล็กหนูบอกว่าจะถ่ายรูปหนูจะ
นี่
เร็วเนี่ย
ลงไปจับปลาด้วยเหรอ
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นมาอีกแล้วนู่น
อืม
โอ้โห
โอ้ โอ้
โอ้
ชนเลย
โอ้
ดูเลยตัวใหญ่
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เอามาขึ้นมาแล้ว
อ่ะจับเลย
บอกโอ้จูยม
ดู
ไปจับเลยไปเจ๊ก
โอ้ไม่พ้นคอ
ตัวเล็กเลย
เล็กจับลูก
ตัวเล็ก มับ
อุ้ย
โอ้
ได้ไหม
ใส่ครูใส่ครูเลย
ได้ได้
ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้จ้ะนี่จ้ะ เนี่ยตัวเป็นล่มนี่
โอ้
ช่วยยี่หวาน
อันนี้
ยายหวานน้องไม่รอดปลาฉลามแล้วยายหวาน
<laughs>
โอ้
โอ้โห
ไหนไหนไหนได้เชือกไหนเชือกมา
ปลาดุกเลย
บองอยู่แท้บอง แท้แท้มันยองอยู่ตัวต้มเลย
เป็นไงเป็นไง
ดูดูตัวเล็กตัวเล็ก
เออหมดคิวแล้ว
ลูกบ้าง
ได้ยัง
ปลาเยอะเลยปลา
เอาลูกจับเลย บองกันนะ
น้องถอยก่อนน้องขอปลา
เลี้ยง
เอาเลือกตู้ดอนนะเลือกตู้ก่อน
โอ้โหนู่นนู่นนู่น ไปแล้วปู บรรยากาศบรรยากาศ ลม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่หวานจับไม่ทันหรอก
ลม
ไปไม่ได้ ของใครไม่ได้ยิน อ๋อของหนู ของหนู
ปูไปตามมันปูตรงนั้น ปูจ๋าตรงนี้
นี่กูกรอยหนึ่งใน กู กรอย
เด็กๆจับ เล็กก็จับเด็ก สุดยอด
นู่นนู่นขึ้นแล้วลูก
ปลาเยอะมาก
จบพุทธ
ปูมาละปู
นี่นี่นี่ เดี๋ยวมันขึ้น
ทุกครั้งเลย
ตามลม เราหนักแต่ปะ
บางเอ้ย
นี่แต่ที่
บางตะกรอยบางเอง มันอยู่จานจุก
มานี่
มีระเพียง